ของกินเจลีคนที่มาจากเกาหลีนะคะเราเอาของฝากด้วยอันนี้นะคะเป็นเจเรยดีใช่ไหมเ้ยไหมอัยะวนองยตนอ้องจ้อทยแลนด์ฮัหลโอ้โ I go to tourist in the không phải bà, khán nam, Yuko, Yuko tourist, right, tourist, không sai nào, ai, anh chơi nó lại nữa không,